สวัสดีครับ วันนี้มีแอปดีๆมาแนะนำนะครับ จะเป็นแอปเกี่ยวกับการวัดพื้นที่นะครับ อันดับแรกนะครับให้ค้นหาคำว่าวัดที่ดินนะครับ ก็จะปรากฏนะครับ ก็จะปรากฏแอปที่ว่าวัดที่ดิน วัดพื้นที่ วัดที่ดิน วัดความยาวอะไรเงี้ยนะครับ ชื่อ GLandMeasure นะครับ ก็จะเป็นแอปสีเขียวนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ เพื่อติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ กดภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มเป้ายิงเนี่ยนะครับ เพื่อจะดูพิกัดของตัวเองว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับ ในพิกัดปัจจุบันเราก็จะขึ้นมานะครับจากนั้นใช้นิ้วนะครับในการแหวกนะครับ ใช้นิ้วโป้และนิ้วชี้ในการแหวกนะครับ แล้วก็เตรียมกำหนดจุดโดยการกดเพิ่มการวัดนะครับ พอเพิ่มการวัดแล้วเราก็เล็งนะครับ เล็งให้ตรง จากนั้นกดปุ่มบวกนะครับ พอเล็งให้ตรงแล้วเราก็กดปุ่มบวกไปเรื่อยๆนะครับ เล็งให้ตรงบริเวณมุมต่างๆของพื้นที่ของเรานะครับ ให้ได้เนียนที่สุดนะครับ เพราะมันคือการประมาณการในการวัดนะครับ ไม่ได้เป็นการวัดแบบเป๊ะๆในการซื้อขายนะครับ วัดเพื่อรู้คร่าวๆนะครับ เนี่ยนะครับ พอวัดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะปรากฏเลยนะครับว่าระยะทางรอบวงเนี่ยประมาณกี่เมตร แล้วก็ขนาดพื้นที่กี่ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีปุ่มเครื่องคิดเลขนะครับ เป็นเครื่องคำนวณตัวเลขนะครับ แล้วก็เครื่องคิดเลขแบบสัดส่วนนะครับ แบบอัตราส่วนนะครับ ก็จะสามารถคำนวณอะไรต่างๆได้ที่นี่เลยนะครับถือว่าเป็นแอปที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ